สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีเมษทุกท่านคะมาฟังกันเลยนะคะในช่วงที่ดาวเกตย้ายนี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองค่ะท่านจะมีโชคมีข่าวดีเข้ามาบ้างหรือไม่ในช่วงระยะเวลานี้แล้วการงานที่ท่านกำลังทำอยู่จะราบรื่นคล่องตัวดีไหมในช่วงระยะเวลานี้งานสามารถคาดหวังได้หรือไม่นะคะดาวเกตย้ายในวันที่ 19 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ปี 2566 นะคะกินเวลาเกือบ 2 เดือนค่ะซึ่งเป็นการย้ายปกตินะคะเพราะว่าดาวเกตจะเป็นการย้ายประจำเดือนทีนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษกันบ้างในช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษงานจะให้โชคให้ลาภเกิดสิ่งที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงค่ะจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นแต่ว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นและจะเกิดขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะหากไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นหากท่านมั่นใจว่าท่านทำได้และจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านให้ท่านลงมือทำได้เลยนะคะช่วงระยะเวลานี้ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ไอเดียและความคิด ท่านจะดีมากงานดี เลยทีเดียวละค่ะโดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายด้วยนะคะหากท่านใดที่ค้าขายพ่อค้าแม่ขายไม่ว่าท่านจะมีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้านนะคะในช่วงที่ดาวพระเกตุย้ายนี้หากท่านมีไอเดียในการกระตุ้นยอดขาย หรือว่ามีไอเดียในการจัดโปรโมชั่นให้ท่านทำเลยนะคะท่านจะขายดีขึ้นลูกค้าจะให้การช่วยเหลืออุดหนุนสินค้าลูกค้าจะสนใจมีโอกาสได้ออเดอร์พิเศษพิเศษมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหม่ในขณะเดียวกันนะคะลูกค้ารายเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปนานจะกลับมาอุดหนุนช่วยเหลือท่านในช่วงระยะเวลานี้ค่ะหากท่านอยากโปรโมทเปิดตัวสินค้าใหม่ๆท่านทำได้นะคะช่วงนี้ ขอให้ท่านโฟกัสในเรื่องที่สำคัญที่สุดค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามนะคะชาวราศีเมษหากท่านมุ่งมั่นตั้งใจกับสิ่งนั้นๆท่านจะได้มาและจะทำสำเร็จในที่สุดเป็นช่วงที่ท่านอยากได้อะไรท่านจะได้มาครอบครองนั่นเองนะคะช่วงนี้ท่านจะมีความเฮงเกิดขึ้นไม่คิดว่าจะได้กลับได้ด้วย ให้ท่านลองสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ช่วงนี้ท่านนั้นจะมีแรงกระตุ้นจากภายในค่ะ นั่งอยู่ดีๆก็มีความคิดหรือว่ามีไอเดียเกิดขึ้น อยากจะทำนี่ อยากจะทำนั่น มีพลัง มีแรงบันดาลใจ อยากทำอะไรในสิ่งที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะว่าดาวพระเกตุย้ายในครั้งนี้มาเจอกับดาวเสาร์ พระเกตุกับเสาร์มาเจอกัน นั่นก็หมายความว่าดาวทั้งสองดวงนี้นะคะ จะนำงานมาให้ท่าน มากระตุ้นให้ท่านอยากจะทำอะไรเพิ่มมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษ พยายามอย่าคิดเยอะ อย่าอยากทำอะไรมากเกินไป ให้ท่านโฟกัสในเรื่องที่ท่านอยากทำที่สุดนะคะ ช่วงนี้ท่านลองสังเกตดูท่านก็ได้นะ ช่วงนี้ท่านคิดมากนะ คิดนู่นคิดนี่ว่างไม่ได้คิดปั๊บเลยนะคะ พยายามคิดให้น้อยโฟกัสเป็นเรื่องๆ แล้วท่านจะทำสำเร็จในเรื่องนั้นค่ะ ช่วงนี้งานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ชาวราศีเมษเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวด้วย ที่ผ่านมาว่าเหนื่อยช่วงนี้ยิ่งเหนื่อยนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศรัฐวิสาหกิจ เป็นช่วงที่หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆจะเพิ่มขึ้น มีดวงได้รับผิดชอบงานที่สำคัญสำคัญ หรือโปรเจกต์ที่สำคัญสำคัญต่อหน่วยงานหรือว่าองค์กรที่ท่านทำงานอยู่ เป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนฝากความหวังไว้กับท่าน เป็นช่วงที่คนจะจับจ้อง ท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงาน หรือว่าในสายงานที่ท่านทำนะคะ งานใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงนี้จะสร้างชื่อเสียงให้กับท่าน คนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้น สนใจท่านมากขึ้นด้วย หากท่านซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน เป็นช่วงที่ท่านใจฟูมีผลกำไรงดงามค่ะ ท่านใดที่ทำงานประจำรับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามา หากมีงานเข้ามาหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานให้ท่านทำอย่าปฏิเสธงานโดยเด็ดขาดหากท่านมีเวลา ไม่ว่าท่านจะทำได้หรือไม่ได้ให้ท่านรับทำเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสท่านนะ และกำลังดูผลงานของท่านอยู่ โดยเฉพาะโปรเจกต์ที่สำคัญสำคัญ จงทำให้เต็มที่นะคะ เพราะงานจะนำสิ่งดีๆมาให้ท่าน ท่านจะได้งานที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้ทำด้วย ท่านจะได้ทำงานที่ไม่คิดว่าจะได้ทำ และเป็นงานที่มีความสำคัญด้วย คนเก่าๆที่ท่านเคยรู้จัก ลูกค้าเก่าๆที่ท่านเคยรู้จักเคยให้งานท่านทำ จะเข้ามามีบทบาทและนำงานมาให้นะคะ ในช่วงนี้งานของท่านจะยุ่งวุ่นวายพอสมควร บางท่านจะได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป มีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ ท่านจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ท่านจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาเป็นระยะระยะ ช่วงนี้ท่านจะอยู่กับงานแต่งกับงานค่ะ เวลาส่วนตัวของท่านจะลดน้อยลง เวลาในการทำงานของท่านจะเพิ่มมากขึ้น ต้องทำงานล่วงเวลาวันหยุดแทบจะไม่ได้หยุดพักผ่อนนะคะ บางท่านว่างจากงานประจำต่อด้วยงานพิเศษทันที ช่วงนี้ท่านใดที่รับงานพิเศษควบคู่กับงานประจำนะคะ หรือว่าท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ท่านจะยุ่งมากให้ท่านลองสังเกตดูนะท่านมีดวงจะได้ทำงานชิ้นใหม่ๆหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆที่ท่านไม่ถนัดและไม่คุ้นชินนะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีงานให้ทำอย่างต่อเนื่องค่ะงานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาท่านจะทำสำเร็จในช่วงนี้ด้วยนะคะท่านนั้นจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มทำอีกอย่างจบจากงานเดิมๆเริ่มต้นทำงานใหม่ค่ะช่วงนี้ท่านทำงานเก่งไหวพริบและไอเดียดีค่ะแก้ไขกับปัญหาได้ไวมากและตรงจุดช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะชาวราศีเมษหากท่านอยากจะทำอะไรให้ท่านนั้นลงมือทำได้เลยอย่ามัวแต่จะทำจะทำอย่ามัวแต่รอจังหวะเวลา ให้ท่านลงมือทำเถอะค่ะเพราะหากท่านได้ลงมือทำท่านจะทำสำเร็จบางท่านอยากมีรายรับเพิ่มขึ้นอยากจะรับงานพิเศษก็ให้ทำเลยอยากหางานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำหากท่านมองหาโอกาสท่านจะได้ทำค่ะบางท่านอยากได้เงินจากตรงไหนในช่วงนี้ให้ท่านเดินเข้าไปหานะคะไม่ต้องวิตกกังวลว่าท่านจะไม่ได้เงินมาท่านจะได้จะมากหรือน้อยเท่านั้นเองขอเพียงให้ท่านอย่าอยู่เฉยๆนะคะโอกาสดีๆมาถึงจงเร่งลงมือทำไม่ว่าจะเป็นเร่งทำงานหรือว่าเร่งหาเงินไอเดียไหนที่จะทำให้ท่านมีรายรับเพิ่มขึ้นก็ให้ท่านลงมือทำค่ะอย่าปล่อยให้เป็นแค่ไอเดียในฝันนะคะโดยเฉพาะในช่วงเกือบจะ2เดือนนี้มาที่การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้กันบ้างนะคะชาวราศีเมษช่วงนี้ท่านจะมีรายรับเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนค่ะช่วงนี้ดีขึ้นผลกำไรมากขึ้นบางท่านได้เงินจากงานพิเศษได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ได้เงินพิเศษจากอาชีพที่2ที่3ได้ผลกำไรจากการค้าขายได้ผลกำไรจากการลงทุนนะคะท่านใดที่ได้ บางท่านได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้เช่นได้เงินที่ท่านรอคอยได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหาสำเร็จ สมมุตินะคะท่านมีอาชีพรับเหมาต่อเติมบ้านหรือว่าต่อเติมอะไรสักอย่างอาคารบ้านเรือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงระยะเวลานี้โอ้โหท่านเจอลูกค้าที่จู้จี้มากเดี๋ยวก็แก้ตรงนั้นเดี๋ยวก็แก้ตรงนี้งานจะเสร็จก็ไม่เสร็จต้องแก้ไขนะคะท่านสุดท้ายแล้วท่านจะแก้ไขสำเร็จในช่วงนี้นะคะและท่านจะได้เงินมาถูกใจลูกค้าด้วยนะคะหากท่านทำงานประจำเพียงอย่างเดียวก็ขอบอกให้ท่านอุ่นใจนะคะในช่วงนี้การเงินของท่านช่วงนี้ยังไงก็มีให้ใช้จ่ายจะมีเหตุให้ท่านได้เงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่างค่ะณตอนที่ท่านฟังอยู่ท่านอาจจะยังมองไม่เห็นช่องทางนะคะเป็นอันว่าชาวราศีเมษท่านจะรอดปลอดภัยในเรื่องของการเงินท่านจะมีกินมีใช้แน่นอนค่ะถึงแม้ว่าท่านนั้นจะมีรายรับเพียงช่องทางเดียวก็ตามอย่าเพิ่งเครียดล่วงหน้าแต่จงทำงานในความรับผิดชอบให้เต็มที่ ให้ท่านลองมองหาช่องทางการหาเงินเพิ่มนะคะแล้วท่านจะค้นพบบางครั้งเรื่องราวใกล้ตัวจะช่วยให้ท่านมีงานพิเศษทำหรือว่ามีอาชีพเสริมเกิดขึ้นค่ะหากท่านขนขวายท่านจะค้นพบโอกาสแน่นอนนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะได้รู้จักคนเพิ่มขึ้นคนเก่าๆบางคนจะนำงานและนำข่าวดีมาให้ค่ะเป็นช่วงที่ท่านนั้นสามารถขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้นะคะหากท่านติดขัดมีปัญหางานล้นมือให้ท่านขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านไว้ใจได้เลยค่ะโดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะช่วงนี้งานที่ท่านคาดไม่ถึงจะเข้ามาหากท่านมีงานในมือให้ท่านเร่งลงมือทำให้จบพูดให้น้อยๆ เถียงให้น้อยๆทำงานให้มากๆปากอย่าไวเป็นอันว่างานดีขึ้นเงินดีขึ้นจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับท่าน แต่เหนื่อยมากนะคะให้ท่านมีสติในการทำงานและการใช้ชีวิตให้ท่านมีสติในการใช้เงินอย่าตามใจตัวเองมากนักนะคะชาวราศีเมษในช่วงระยะเวลานี้เงินของท่านเข้ามาดีท่านก็ใช้เงินเก่งด้วยนะคะอยากได้นั่นอยากได้นี่อยู่ตลอดเวลาขอให้ท่านหาวิธีเก็บเงินเอาไว้บ้างในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านลองสังเกตดูก็ได้นะคะช่วงนี้เงินกำลังจะขาดมือทีไรก็มักจะมีเหตุให้ท่านได้เงินมาใช้จ่ายทุกครั้งนะคะการเงินไม่ถึงขั้นอับจนหนทางแน่นอนค่ะหากเงินกำลังจะขาดมือมันก็เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วยทุกครั้งนะคะขอให้ชาวราศีเมษนั้น จงพบเจอแต่สิ่งดีๆคาดหวังสิ่งใดขอให้ท่านได้สิ่งนั้นมากราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยสวัสดีค่ะ